แม่เฒ่าอะ แย่เขานะเขาเอาไปได้ไหม
สบายดีพี่น้อง
ลูกอีตายแล้วตายแก่มึงเอ
สบายดีเอฟ ซี ที่อยากแพงสุขุสุคนอ้าวปลาดำเปิดมาเลยศูนย์แล้วแท้เนี่ย
้ย ด่าปะว่าพี่น้องเอ้ย
อ้าว
เกี่ยวเข้มบ่
โบมาด้วยตัวเองส่งลูกชายมา
จำไร
ส่งลูกชายมาเกี่ยวเขากองไว้บ่ได้ย้ายได้เยอะ
เออที่เขากระตา
<laughs>
เฮากองไว้ได้ประดำมือว่าซะ
เออ มือนี่ก็ ลงมาดูดปลาพี่น้องเอ้ยเลยเลย มาเกี่ยวเขาซอยปลาดำ
นี่ผู้ผู้เกี่ยวกับมานั่งกิน
อ้าวไม่ต้องเต้นพี่น้อง
ต้มไก่
สบายดีพี่น้อง
อ้าว ผู้บริเกี่ยวเขามามาซิมต้มไก่ก่อนแล้วว่าสั้น
มื้อเช้าเนี่ยเมนูก็ ป่นกุ้ง
โอ้
คือจะตวนกิน
อืม
ป่นกุ้งแล้วก็ป่นปูไข่
โอ้
แล้วก็ลาบย่อ
ปาดโถ
คือได้ปูพาย
สามสี่ ปูไข่
ตะมืด
ลูกใหญ่พายมาขายให้
คือเห็น
กบเจ็ดโตกับกบสามโต
เท่าไหรนะ
สองหมื่น
ไปเศร้าพัน
อืม
สองหมื่น
อืม
เอาไปสามพันพอดี
เลยจี จีคนแล้วก็อ้อมมันก็ไอตวนจ้ำให้บักไก่
อ่า
มันกินน้ำทำมอกนะ
โอ้
อ๋อ อัน
ใส่บักไก่มันบอกปูไข่
ออซอยนี่เนาะ
อืม
อ่า
ออซอยก็ไม่ถับติ้งมันหว่าดิ
บอกว่าสตาร์
อ่าอัน
มากินข้าวแม่เฒ่านั่น
มึงแน่
<laughs>
แม่ใหญ่เอาทงลงมา
กินแล้วมันเหล่าปันปู
เนี่ยคือมีแต่เครื่องมาห้ามใช่ไหม
อืม
จะทงเครื่องลูกทงเครื่องหลาน
มันก็ไปดื้อนะสมมติไปก็
อืม
เกิดไปกับแม่เด้
โอ้ย
มีแต่คอไม่ได้คอบ่เอ้ยนอน
อ่า เออ
ตอนนี้เขากินข้าวมันก็มานั่งก้อยลงปอก ไปหาตัวมันก็จำกับปู
อืม
แต่เก่าขึ้นนี่นี่แท้
มาเกี่ยวใส่เพิ่นพี่น้องเอ้ยน้อยหนึงดอกบ่ได้หลาย โอ้
พอเป็นพอเป็นอะไรนะพิธี
แม่นเจ้าน่ะก็ไปเก็บป่าเลยพี่น้องเอ้ยผู้พอน้องเทนถืออัน ถืออันคุคุดจิรอเลยทั้งนั้น
เบาของกูมันใหญ่
จักไผละเผาเครื่อง
สี่รอบ หนักไป
เคยหลากับลุงบ่รู้จังไดพี่น้องเอ้ย
เบาบ่อันนี้เอ้ย
เดี๋ยวขอ
เขาว่าเบากับมันสิไข่กว่าโต๊ะของเฮาเอาน้ำเจ้าสิก่อนนี้
ถ่ายคลิปเบาไข่ซะก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ดีพี่น้อง
โดยโดยโดย
มือแรกก็คึมๆอยู่เดี๋ยวนี้
จากแนวใดเนาะบรรยากาศก็ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ย
หลักร้อยลูกมันหนูเว้นละ
อ่ะหลักร้อยจากจีกมาแล้วพ่อเฮงป่าได้สิหลายเนาะนี่เนาะ อืม
เอาขึ้นไหม
น้ำนี่ยังเพียงคออยู่ได้อนี่เนาะ บ่ใคร น้ำยังเพียงคออยู่บ่เนี่ย
เที่ยงหั่นแหละ
โอ
พอน้องเท่นว่าพอไก่น้อยยันเข้ามาหลักปลาผู้ร้านเคยหรอวะ
้ อืม
เอาลงนั่นนี่แหละผู้สาวเขาแห้งก็กินง่ายเขาป่อนก็ไปน้ำผูใหม่มันก็พูขึ้นโลก
<laughs> เขาเขาป้อนเข้าไปกับผู้อังล่างอีลิงแล้วบ่ โอ้โหบ่อนแล้วผม อืม
คืนนี่โทรหาอันพ่อน้องแทน
โอ้
มึงโทรมายังเฮ้ยหมอว่ะ
อืม
ขอเงินเด้อเฮ้ยจ้างเกี่ยวเขา
อ่า
อืมกูสิหายดอกวันที่สิบหกจ้างโลด
มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะ
เอ้า
อ่าอีกห้ามื้ออดเอา สิบ่เบิดข้าวสุกก่อนบ่นี่
พอกันแล้วเลยแบบ
สิบ่เบิดข้าวสุกก่อนบ่นี่
กูสิหายดอกหมอว่ะจ้างโลด
โอ้
น้ำได้ละเบา
ฮะ
เอาก้างข่อยนะน้ำได้
ห่วยช่างว่าแท้หาละเปงออกได้
เป้งแล้วมันบ่ไหลละเบามันอันนี้
อืมมันค่อยอยู่พี่ ถ้าพี่มันต่ำเนาะ
บ่เห็นมาจักเถื่อ
โอ้ยมือนะเพิ่นอยากมาอยู่แล้วโอ้ยบ่บ่บ่อายคนวะ <laughs> อยากอายก็เจ้าวะ
เรามานั่ง
เขาหน้าผัวเขาหน้าเกี่ยวให้มาไม่นะประเกี่ยวให้ได้เขาสิบ่นานะบาดนี้นะ
เออ งามคูให้ได้ล่ะเอ้ยบัดนี้
ว้าวไปเลยลูกทำมื้อนี้
โอ้ คักอีหลีนี่
ข้าวพอละเบา
คัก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  ซ้ำหน้าตีนบ้านเลย
บ่สิบ่ได้บ่ใช่ทางที่เสริมเนาะ
บาโทเขาไปได้คันลื่นหันแล้วนอกเคยเอาได้
บ่แม่นละบ่าวข้าวสุกนี่สิบ่ได้บ่
เออได้อยู่ดอกเฮ้ยมันบ่ได้น้อยแล้วเขาสุกก็ได้มึงดูนี่
เออฮอดผู้แรกก่อนน้องพุ่น
พี่ติ เขาบ่เขางาม เออ
เดี๋ยวไปนี่แหละ
อ่ะเกี่ยวลุกไปทางยาวเลยแหละ
เกี่ยวไปแบบนี้หรือเกี่ยวลงแบบนี้เกี่ยวลงแบบนี้เลยเลยนี่เราเกี่ยวเป็นแบบนี้เด้อแคบยังไปเกี่ยวอยู่นะ
แค่พาไปหลัด
เพราะมันล่มนี่นะ กันเขาเกี่ยวนะได้กันเกี่ยวนี่นะกัน
<laughs>
เอาเกี่ยวไปตามเข่าได้อันนี้นะ
เฮ้ย
ใหญ่ไวอีหลีเนาะปีน่ะเห็นยังซ้ำโมวินนี่ปีก่อนน่ะนะ
อืม
บ่เห็นสองปีแล้วหวะบักใหญ่ สิได้ผัวแล้วบัดนี้ โอ้ยลอย
เฮ้ยตัวเสียผัวตัวเสียเมีย บ่เอาอย่างตรงนั้น
เอ้า
ยังบ่ทันได้หูจัก
บอกยังว่าจากนุ่งยังกระนุ่งคอแต่จะนุ่งกระโปรง
แม่น เออ
ถ้าบ่ได้นุ่งได้ถ้าบ่นุ่งจะเสียแล้ว
ล่าสุดปลาดำศูนย์แห้งพี่น้องเอ้ย โจรสองร้อยห้าสิบมาลักโตงว่าซั่น <laughs>
โยนสองร้อยห้าสิบหนึ่งบ่
โอ้ แม่นบ่ฮอดห้าร้อยได้
ฮะเราว่ามันหาร้อยแล้วได้มันไปยังกังเว้นแนวนี้
เออเรื่องแล้วก็เลยบอกมันว่า
<laughs>
มันเอาไปอันหอนกระดูกแม่มันบ่
อืมเนาะ โต้งซื่อๆก็เอาเนาะปะ
โอ้ยป้าแต่คือสนุกเอาหลังบ่ถูก
แถวเอาล่ะ
เกิดมาแต่น้อยเท่าใหญ่เคยเสียอยู่ปะ
เดี๋ยวกูปี
อ้าว
มันเลยบ่น่าตื่นเต้นเลย
โอ้กูปีพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่พามยิบกูปี
เออ
ปีแล้วนี่ก็แล้วเป่ากัน หายพอน้องแท้น่ะมากู้เด้อลูกเด้อเออเออเออ
เออ
มันแม่ลงมาเบิ่งบ้านนี่ก็หัวกระปาดไปเลยเด้
เออ แสดงว่าปะโจรนะบ่แม่นผู้อื่นดอกผู้เก่าหั่นแล้ว
เก่า
มันเคยเอา
ถ้าว่ากูเก่า
เออ มันเคยเอา
เอ้า ไอ้กูลูกกูแม่ท้ายชอบ เออ
บ่แม่นเจ้ามาหาหลักแย่งเขาน่ะว่าว้าย
เออ
กลางเว้นน่ะเองบ่ได้ย่างว่าซั่น
เออ
<laughs>
ผมว่าแย่งเขาเสียแล้วว่ะ
เออ
โอ้ยก็เว้าได้ก็เองเว้นเองบ่ได้ย่าง
ยิบกูปีมันก็บ่ไหวได้เนาะ
โอ้ก็แม่นแหละป้าเอ้ย
หนึ่งก็บ่มันสิถือพวกบันได
แม่น
ยิน สองห่วงทั้งหลังลูก
แย่งก็โอ้หลายบาทอยู่ได้
ร้อยกว่าบาท
อ่า
แล้วก็มาให้ค่า
จ้างนี้
มาให้เข้าเจ้ายิบอีก
มาให้ค่ายาสูบพญาพามอีก
อื ม แม่นเกี่ยวเขาก็ยังบ่ทันได้แล้ว
บ่ทันได้เกี่ยว
เออบ่ทันได้เกี่ยวซ้ำผู้เจ้าเพิ่นพามาฮื้อโต้งให้แหละพี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนี่บ่ทันได้เกี่ยว
เนี่ยไปประจำ
อืม
เลยอย่ามันช้าโอ้ทางมันช้า
คัน อ่ะ คันคันสิมานางเฝ้าก็คือโพดเนาะ
ค้าได้เลย
โอ้ ยท่านมานางเผาก็คือสิโพด
อืมเลิดไปแล้วเนี่ย
เขาก็ นำก่อน กับ ขึ้นไปหันจะให้
ไปเธอมันคือแม่นใส่เสื้อแขนยาวลูก
เดี๋ยวปีหน้านี่ปะ ติดกล้องวงจรไว้เด้อ มันสิบ่เอากล้องวงจรเข้าไปซะบ่เนี่ย <laughs>
มันจะเอาตอนที่ไปก่อน
เนาะ มันสิบ่ลักกล้องวงจรเข้าไปซะบ่เนี่ย
เอาเฮานะเฮาน่ะอยากยืมโคมไอ้เข็มยังวะ
เออ
อันเวลาเขาอันเวลาพ้นตกแล้วไอ้เข็มเอ้ยไม่ข่อยยืมเนี่ยยืมมาให้ยังห้วยเขาหลักบ้านในส่งข่อยข่อยพ่อสิได้เห็นว่ะ
อ่า
หุ่งคักหุ่งแหน่อะลี
โคมแล้วไหน
อือ
เออ
ซื้อเก้าร้อยห้าสิบแต่ว่า
แล้วชื่อไม่เห็นยังนะ สวิต
ทำจานสีชมพูในเฮือนน้องเซาหลานั่นหัวโคมนะ
อืม ครับ
หุ่งอะลีโล
อืม
เอามาเยื่องมื้อนั่นน่ะ
โอ้
ภายในวงดนตรีเขาโล
อันคมหุ่งนะ ว้าโทบักโจรมึงตายโลกกันเนี่ยนี่ <laughs>
โมเห็นมันก็โมเห็นแสงไฟมันก็สิโอ้ยบ่ตกใจแล้วสิ
ซ่องไปนี่มันอยู่ในป่าเลี้ยวเห็นกระดูกมันหมดแล้วกันเนี่ยนะ ทะลุไปเลย โอ้
อ๋อมันเลยเห็นโคมมันก็จะเอาตัวโคมแล้วไปก่อนมันบ่โป๊บ
<laughs> มันจะมาเอาโคมบ่โคมแพงราคาแพงเนาะ
คู่มือนี่นะโตนน่ะพี่น้องเอ้ยบ่ต้องเว้าหลาย
อืม
เขาน่ะย่างหลอกคู่มือมือบ่ได้หลอกเขามากินซ้ำปลา
เอากลางเว้นแสกๆเลยพี่น้องเอ้ย
ไอ้เจ๊ดำน่ะย่างหลอกคู่มือ ที่แล้วนี่น่ะ มันมือบ่ได้หลอกเขาก็ไปกินซ้ำ
เบาไข่ว่าตอนลงมาง่ายงัวน่ะเห็นอยู่เพิ่นว่า เออตอนเช้าเอางัวลงมาผูกยังเห็นอยู่ว่ะ
เมื่อแล้วก็เอาลูกนอนเมียก็ไปถ่ายคลิปเขาอีแม่เกี่ยวกับนาโนนหั่นเด้
อืม
เมียลงมาเอาลูกเลยกะลงมา
อืมเดี๋ยวมางัวกินน้ำมาเนี่ย
อืม
รอบสวย
เฮีย
บ่ทันเดี๋ยวพอเครื่องมือพี่น้องเอ้ย เออ
เปลี่ยนซ่อมนี่นะเขาชอบเจ้า
เนาะ คือมากะกระดอกกระเดี่ยแท้
เนี่ยกลางเว้นเนาะ
อ่ะ
เนี่ยคันเนี่ยกลางคืนเฮาก็สิคิดอีกหนึ่งอยู่
แม่น กลางเว้นแสกๆพี่น้องเอ้ยมาลักเอา เกินเนาะ
ย่ำย่ำตกป้าพลักป้า
อ่า
ย่ำมัน
ยามยามมีป่าน่ะลักป่า
เออย่ำนี่ป้ามันเนี่ย
อืม หลักแล้วผัดบ่มัดก้นโต่งให้กันอีกไง
<laughs> บัดยาม โอ้ปล่อยมันไปเลย
กินบ่เป็นเนี่ยน่ะเนาะ
อ่ะ บัด
บ่แล้วเขากินเป็นแหละเขากินแต่เขาเขาบ่ให้เขากิน
<laughs> บัดยามเบิดป่าพัดเอาไปทั้งตรงพี่น้องเอ้ย ปลาดำศูนย์แห้งขนาดปลาดำวะ
โอ้
เฮียอยู่สุปีเพิ่นวะ
เหียอยู่สิปี
เฮ้ย
อ
แล้วมัน
เขาไปืแย่งหน้าหน้าโต้งหน้ามันนี่
ม
บ่าบ่จังน่ะดามเอ้ยมึงเอาอัน ตะนางเล็กเด้อไปใส่บาตรก็จะเอา
<laughs>
เขาเห็นกับหัวหึมๆแล้วเนาะระเบ่า
อืม
เขาเสียวเห็นหัวเขา
อืม
เอาอะไรกับบุตรเอีย
อืม
พี่สิมาละปล่อยมันแล้วเนาะ
ที่มัน
คน คนอยากลักเนาะเฮ็ดได้นักก็ลักคือเก่า
จ้องอยู่ระเบ่า
เออจ้องอยู่
ท่านบทจ้องมันสิมีโอกาสวันนั้นบ่
แม่นคันคันบ่ซ้อมคืออยากลักหั้นนะ
อืม
ที่แรกเลยนะป้าได้มีตัวหนึ่งกระตุกน้ำ ตุกหนึ่ง
เออ
แล้วต้องพยายามจะไม่ข้าวแห้ง
อ่ะ แล้วลืมบ่
แล้วป้านี่
เออ
นี่จะเขาอยู่บ่ หัวเขาแล้วเฮ้ย อัน ที่แรกนี่เนาะเห็นหน้านั่นซึ่งมัน
อืม
บ่เห็นน่ะ อันวันเกิดแม่น้องเทน
อ่า
น้องสาวลาวปะนะดำลงพยายามก่อนนะตรงโตเด็ก
อ่ะ
ลงมา เจ้าพยายามไปแล้ว
เออ
ยามมื้อเช้าลงมานะก็ซื้อปลาเงินน่ะพันขี
อ่ะ
ไม่เฮีย
<laughs> อืม
ที่แต่พ้นบ่ตกนะอันเขาจอบนะ
อ่ะ ไอ้ผู้เจ้าผู้เจ้าเขายังมายามนะเนาะ
พอบางครั้งพอบางครั้งไข่ระเบ่าเลย
ฮะ
พอบางครั้งไข่ แต่บ่ได้ลงมาเผาปกตินะกันฝนตกนะมอสิลงมานั่งเผาบนคืนสอดแจ้งได้อยากได้กินได้
เออ เออ จังว่าได้กินนั่น
อืม
กระสั้นแล้วแม่นผู้เจ้าเขาเอาเบิด
อืม
อืม
เผาบนคืนสอดแจ้งกัน
อืม
เนี่ยนอนกับลูกอยู่เที่ยง
อืม
ผู้เหมือมายำได้กันยังบ่เห็นผู้เหมือมายำได้กันยังบ่เห็น
เกิดมาเขาเคยเห็นเป็นหางเกิดตก
นี่
เออ
น่ะก็กบน่ะก็มีแท้ๆอันเดินอันนี้นะเดินอื่นก็บ่มี
อ่ะ อันนี้นี่นะกบหลายขนาด
กบน่ะจะแม่นมันหลาย
เออไพ่บนนี้แต่นี่เลยเนาะ
ไอ้บ่ได้นี้
โอ้ กบหลายขนาดเพิ่นว่า
กบน่ะก็หลายแท้พี่น้อง
มัน มันโลโบเอาใส่ทักมันโลโบเอาแต่กบพี่น้องเอ้ยเอาฮอดปูฮอดปลา ป้าคันแม่เจ้าผูกงัวไว้เลยระวังโลด ดีป้าเพิ่นบ่ผูกงัวไว้พี่น้องนะแถวนี้เพิ่นเอาขึ้นไว้แคมเตียง สั้นแล้วพ่อแห้ง
คนปลูกมั่ว
โอ้ยเนาะ
เหียอยู่เนาะ
แม่นป้า เฮาว่าเฮียอีหลี
ถ้าเสียไปครัวมาขายเจ้าของวะ
แม่น เอาไว้สันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้เนาะ โอ้ปลาดำให้แห้งเพิ่นว่า ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยสิเกี่ยวเขาซะเพิ่นก่อนเฮาก็ได้ จังน้อยเพิ่นเก็บปลาแล้วสิไปเก็บปลาอู้เคยหลาเก็บปลาอยู่ทั้งพวก ดูดน้ำอยู่
มาเลยบ่มากระเป๋าเขาแท้นี่
สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้องเอ้ยไปไหน